สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับรายการตอบใจไปกับอาณัตินะครับ วันนี้กลับมากับคำถามถามว่า ในวันที่คุณกำลังสิ้นหวังอะไรหรือใครที่ทำให้คุณอยู่รอดต่อไป ในวันที่เราสิ้นหวัง วันสิ้นหวังก็คือวันที่ความฝันความจริงอะไรต่างๆเผชิญหน้าเข้ามาแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่คิด ชีวิตเราตกอยู่ในมุมที่อับ เมื่อชีวิตมันถูกผลักเข้าไปในส่วนที่เรียกว่ามุมเนี่ย มันทำให้บางทีเราก็ตันเหมือนกันนะ ผมก็เคยผ่านสภาวะการแบบนั้นมา ผมคิดว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะนึกถึงอะไรบางอย่างแล้วทำให้เราอยากอยู่ต่อ พอต่อให้เรานึกถึงคนในครอบครัวหรือใครก็ตาม ถ้าเขาไม่ได้เป็นพลังที่ดี หรือเราโตมาในที่แย่ มันก็ไม่อาจเป็นพลังให้เราอยากจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไรอะ มันสิ้นหวังจริงๆความรู้สึกแบบนั้น มันเป็นอะไรที่เลวร้าย แต่ผมก็ได้ตระหนักรู้อย่างหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะอยู่ต่อไป ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อโลก เพื่ออะไร แต่เพื่อตัวเราเอง ผมคิดว่าตัวเรานั้นมีความสำคัญมาก ตัวของเรานั้น ทำให้เรายิ้ม หัวเราะ หายใจ ผมเคยพูดไว้ในบทความครั้งหนึ่งด้วยว่า อย่าลืม ว่าเราเป็นใคร อย่าลืมว่าเราก็คือเรา เราไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าที่คนอื่นเขาพูด และไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คนอื่นเขาคิด เราเป็นอย่างที่เราเป็นนั่นแหละ มุมมองของเราต่อสิ่งต่างๆนั้นก็มีแค่เราเท่านั้นที่เข้าใจ จะมีอะไรบนโลกใบนี้เข้าใจเราไปกว่าตัวเรา เราต่างหากคือคนที่เป็นเพื่อน เป็นคนที่อยู่กับเรา เสมอ ตักข้าวให้ตัวเองกิน ห่มผ้าให้ตัวเองนอน ตัก น้ำให้ตัวเองอาบ เราอยู่กับตัวเราเองมาตั้งแต่ ที่เราจำได้ เราพึงระลึกเสมอว่าเรา ช่วยตัวเรา ให้พ้นจากสิ่งต่างๆ ให้อยู่รอด สอนตัวเองมาในรูปแบบอย่างที่คิด แม้ว่าจะไม่มีความรู้หรือมีความรู้ก็ตาม ตัวเราเองนั้น เปรียบเสมือนเพื่อนคนสำคัญ คุยกับตัวเองดีๆ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ อย่าโกรธตัวเองมาก อย่าพาลคนอื่นเยอะ นึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะว่าถ้าหากว่าเราสิ้นหวังลงไป ถ้าเราเป็นอะไรหรือทำตัดสินใจไม่ดี ผมว่าคนเดียวที่จะแก้ไขเรื่องทั้งหมดได้ก็มีแค่เราอีก เราเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะแก้สิ่งต่างๆได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะอยู่รอดต่อไปก็เพื่อตัวเรา เรา ต้องอยู่ต่อเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาการได้ เราวิวัฒน์ตัวเองไปในทางที่ดีได้ เราต้องเป็นคนดีของในแบบที่เราเชื่อให้เขาพวกเขาเห็น ให้ใครก็ตาม ที่พูดประนามหยามเกียรติในสิ่ง ที่เราพลาดลง ผมเชื่อว่าการไม่ทอดทิ้งตัวเองนั้นเป็นพลัง เพราะว่ามีแค่เราเท่านั้นนะที่ ทำอะไรจะรู้อยู่แก่ใจ คำคำนี้นั้นบาดลึกไปถึงจิต เพราะว่าถ้าหากว่าเรานึกถึงแต่คนอื่นหรือใครต่อใครมากมายวันที่เราสิ้นหวังนั้น เราจะนึกถึงตัวเองได้หรือเปล่าล่ะ เพราะเราไม่เคยนึกถึงตัวเองเลยในวันที่ปกติก็ตาม เพราะฉะนั้นให้โอกาสตัวเองได้อยู่ต่อ ได้เข้าใจ ได้โอบกอดตัวเองอีกสักครั้งถ้าจะเสียใจร้องไห้ ไม่เป็นไร เราเท่านั้นที่เข้าใจตัวเรา เราเท่านั้นที่จะคาดหวังกับตัวเองได้ และเราก็พยายามต่อได้แม้จะไม่ทำให้มันสำเร็จไปอย่างที่คิดแต่อย่างน้อยก็ขยื่นเข้าไปสิ่งที่คิด และหวังทำมันให้ใกล้เคียงที่สุด นั่นคือความเป็นมนุษย์ เรามีความทรงจำเรารู้ว่าทำอะไรเราถึงผิดพลาด ความผิดพลาดอะไรก็ตามที่ทำให้เรามาผิดพลาดมันทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้ ผมเชื่อว่ามันจะต้องผลักเราไปในส่วนที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะเราจะไม่พลาดอีกเพราะเรารู้แล้ว เราจำมันได้ฝังใจ เรารู้แก่ใจ เราจึงเข้าใจ และเราจะไม่ทำอีกเพราะว่าเรารู้แล้ว แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่มีตัวเองเป็นเพื่อนที่สามารถจะดีกับตัวเองได้ เราก็จะต้องเสียใจ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ หากตัวเองไม่เป็นเพื่อนกับตัวเราเองใครเราจะเป็นเพื่อนสนิทกับเราได้ เพราะเราคุยกับตัวเองไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มีตัวเองเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้น อยากให้ลองติตรองดู ว่าเมื่อเราสิ้นหวังเราควรอยู่เพื่อใคร สิ่งนั้นก็คือตัวเราเอง ทบทวนรักตัวเองมากๆโอบกอดและยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจกบ่อยๆอย่าดูถูก ของหายก็อย่าโกรธอย่าด่าคนอื่น แต่ให้ พูดกับตัวเองดีๆ ไม่เป็นไรนะ นายลองนึกดีๆซิเมื่อกี้เราวางไว้ไหน อะไรอย่างเงี้ยคุยกับตัวเองดีๆอย่าโกรธอย่าฉุนเฉียวเมื่อเกิดปัญหาอย่าโทษตัวเองอย่าทุบตี มันมีแต่ทำให้ตัวเรารู้สึกแย่กับตัวเองถ้าเรารู้สึกว่าเราโง่เรารู้สึกว่าเราผิด ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ปัญหาที่มีอยู่หายไปเลย กลับทำให้เรื่องราว แก้ยากขึ้นไปอีกด้วยเพราะเรากลายเป็นปัญหาของตัวเราเองตัวเราเองกลายเป็นปัญหาของความคิดเราด้วย แต่ถ้าเรามีตัวเราเป็นเพื่อนเมื่อเกิดปัญหาขึ้น เราก็จะคุยกับเพื่อน ดีๆ ไม่เป็นไรอยู่ไหนนะอะไรเงี้ยช่วยนึก เห็นไหมว่าการมีตัวเองเป็นเพื่อนนั้นเป็นเรื่องสำคัญและดีมากๆเพราะนั้นถ้าสิ้นหวังแล้วนึกถึงตัวเองนะครับ อยู่เพื่อตัวเอง พิสูจน์สิ่งที่ตัวเองเป็นหายใจบนโลกนี้อย่างมีความหวัง ในแบบใหม่ๆ เติบโตและเข้มแข็งขอบคุณครับ